เรื่องท้องทำไมต้อง Samitivej ไปดูกันค่ะ
เวลาปวดท้องคลอดมันจะเครียด ขออะไรผ่อนคลายหน่อยค่ะ
เดี๋ยวปรับเตียงก่อนนะคะ
สบายจนพร้อมคลอดแล้วค่ะคุณพยาบาล
คุณแม่คะเดี๋ยวเราไปผ่อนคลายอีกห้องนึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมคลอดนะคะ นี่คือห้องคลอดธรรมชาตินะคะ มีเชือก บันได ลูกบอล แล้วก็อ่างจากุชชี่ นี้จะเป็นเชือก
ปวดไม่ไหวแล้วค่ะ
ลองใช้เชือกผ่อนคลายดูก่อนก็ได้นะคะ
ใช้ยังไงคะ ใช้ยังไงคะ
คอยดึงคอยดึง support อย่างเงี้ยค่ะ เวลาปวด หรือว่าจับไว้เฉยๆก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนท่าก็คอยจับ อันนี้จะเป็นการนวดผ่อนคลายนะคะ
สบายอ่ะสบายจริงๆ
แล้วก็นั่งบอลช่วยลดปวดได้ค่ะ หรือจะให้สามีเขาช่วยก็ได้นะคะ
โอ้ยปวดขึ้นมาเลยค่ะโอ้ยยังไงคะปีน
หนูไม่เคยเห็นว่าใช่นะคะ อุณหภูมิเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดองศานะคะ ร้อนกำลังดีไหม
โอ้ยเหมือนแช่ออนเซ็นอยู่ดูภูเขาไฟฟูจิ
Wow.
อ้อ